สนับสนุนข่าวโดย หมู่บ้านนาวีเฮาส์ กลยุทธตรวจ ห้า ส บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่องานราชการ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเรือตรีชลธร สุวรรณกิตติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ห้า ส บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยนาวาเอกกิตติศักดิ์ สายนุช รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของโรงพยาบาล มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อให้สภาพแวดล้อมของโรงพยาบาลมีความสะอาดปลอดภัยและสวยงามตามนโยบาย เพื่อให้ผู้มารับบริการมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีตามมาตรฐาน เอ เอช เอ และเพื่อให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการปรับปรุงงานและสถานที่ทำงาน โดยสถานที่ตรวจการจัดกิจกรรมในวันนี้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้เข้าตรวจเยี่ยมหอผู้ป่วยทุกหน่วยงานของอาคารผู้ป่วย โดยเน้นการตรวจห้องเก็บของ ซึ่งเป็นห้องและสถานที่ที่แย่ที่สุดของโรงพยาบาลที่จะขาดการดูแล โดยไม่ให้เจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมทราบล่วงหน้าแต่อย่างใด โดยกล่าวว่าสถานที่ที่แย่ที่สุดหากดีแล้ว ส่วนอื่นๆต้องดีอย่างแน่นอน ที่ต้องการตรวจห้องเก็บของโรงพยาบาล เพื่อต้องการสะสางของที่สะสมไว้ และไม่ได้ใช้ประโยชน์ ตลอดจนเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ รวมถึงสิ่งของบางอย่างที่เก็บไว้ในห้องเก็บของอาจลืมไปว่ามีอยู่ จะได้นำสิ่งของเหล่านี้กลับไปใช้ได้ สิ่งไหนที่จำเป็นและหมดประโยชน์ต่อทางราชการแล้วก็จะสามารถดำเนินการเคลียร์ออกไปได้ เพื่อใช้พื้นที่เก็บของและสิ่งของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อทางราชการมากที่สุด นับว่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน นิราชทิพย์ศรีบรรณาธิการข่าว สนับสนุนข่าวโดย คลังวัสดุสัตหีบ